สวัสดีค่ะ ครูไหมค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปกระบี่กันนะคะ เดินทางไปกลับตรังกระบี่ใช้แบตเท่าไหร่นะคะ ใช้แบตกี่เปอร์เซ็นต์ใช้เงินกี่บาท เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนะคะ วันนี้ไหมก็มีภารกิจก็คือไปรับป้ายขาวที่กระบี่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ออกเดินทางกันเลยค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ เมื่อคืนเราก็ชาร์จแบตไว้ 100% เต็มเลยค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ แวะหาของเติมพลังกันหน่อย ตรงนี้ก็คือสี่แยกต้นรักนะคะ ถ้าตรงไปก็จะเข้าเมือง เลี้ยวซ้ายไปนาโยงไปพัทลุงนะคะ เลี้ยวขวาเราก็จะไปกระบี่กัน เส้นทางนี้นะคะเขาก็จะเรียกกันว่าทางเขาจำปานะคะ ก็จะมีวิวสวยๆให้เราดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกนาขานะคะ ถ้าตรงไปเข้าเมือง เลี้ยวขวาก็จะไปกระบี่ได้ไปนครศรีธรรมราชได้ ตอนนี้เราก็มาถึงสี่แยกอันดามันแล้วนะคะ ถ้าตรงไปก็จะไปนคร เลี้ยวขวาก็เข้าไปตัวอำเภอห้วยยอดนะคะ เราเลี้ยวซ้ายไปกระบี่พังงาภูเก็ตค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงควนกุลแล้วนะคะ ควนกุลอำเภอสิเกานะคะ เป็นชายแดนระหว่างตรังกับกระบี่ เลยแยกควนกุลมานิดเดียวก็จะเป็นเขตแดนของกระบี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านทรายขาวนะคะ ก็ต่อมาด้วยคลองพล ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกไปเกาะลันตานะคะ เลี้ยวซ้ายไปเกาะลันตาตรงเข้ากระบี่ค่ะ จะบอกว่าปั๊มบางจากตรงนี้นะคะ มีสถานีชาร์จ PEA นะคะ เผื่อใครผ่านมาจำไว้เลย เลยทางแยกเข้าเกาะลันตา ซ้ายมือก็จะเห็นปั๊มบางจาก แวะชาร์จได้เลยค่ะ ก็ขออนุญาตปรับความเร็วของคลิปนะคะ เพื่อจะได้เดินทางกันอย่างรวดเร็วคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินนานาชาติกระบี่แล้วนะคะ ก็จะมีการก่อสร้างสะพานลอยนะคะ แต่ยังโชคดีที่วันนี้รถไม่ติดมากนะคะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือ NETA V กระบี่นะคะ นี่เราก็เบี่ยงซ้ายนะคะ เส้นทางสายนี้ก็จะไปลานปูดำนะคะ เป็นจุดเช็คอินของกระบี่ ซึ่งศูนย์เนต้าก็จะอยู่ใกล้ๆกับลานปูดำค่ะ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ซ้ายมือนะคะ ศูนย์เนต้าจะอยู่ในปั๊มบางจากนะคะ ก็มาถึงศูนย์ NETA V กระบี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนป้ายทะเบียนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวกันค่ะ ตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่ก็กำลังติดแผ่นป้ายทะเบียนให้เราแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปไหนกันต่อตามดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ติดป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นป้ายขาวของเรา เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินแล้วก็ไปหาคาเฟ่นั่งนะคะ ยังไม่กลับนะคะ เรายังกลับกันไม่ได้ ไปกัน ตรงนี้ก็จะมีวิวทะเลสวยๆนะคะ มีเรือจอดอยู่ ถึงร้านข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอแวะทานข้าวกันก่อนนะคะ มื้อเที่ยงตอนบ่ายโมงกว่าๆเราแวะที่ร้านโกซวงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ เราจะไปคาเฟ่ไปหาที่นั่งชิลๆกันก่อนกลับตรังค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ ชื่อ Mart and Melo ขอตัวไปหาอะไรหวานๆกินก่อนนะ ขออนุญาตเติมความหวานด้วยเค้ก Red Velvet นะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับตรังกันเลยนะคะ แบตตอนนี้อยู่ที่ 51%นะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องแวะชาร์จหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราเจอปั๊มบางจากที่มีตู้ชาร์จ PEA นะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าตู้ว่างไหมเผื่อจะได้ชาร์จสัก 10% เปล่าปรากฏว่าตู้ไม่ว่างนะคะ งั้นไม่เป็นไรไม่ชาร์จก็ได้ไปกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเหนือคลองแล้วนะคะ เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ชาร์จแบตแล้ว เราจะขับกลับให้ถึงบ้านเลย ไปลุ้นกันเลยว่าจะเป็นยังไง จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ จะได้เป็นขวัญใจรถสไลด์หรือเปล่า ปกติเนี่ยเราจะให้แบตเหลือไม่ต่ำกว่า 30% เราก็จะชาร์จแล้วนะคะ แต่รอบนี้ขอเสี่ยงดวงแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มบางจากแล้วนะคะ ตรงที่เราเคยชี้ให้ดูตอนขาไปว่ามีตู้ชาร์จ PEA นะคะ ตรงแยกไปเกาะลันตา แต่เราไม่ชาร์จ เราจะสู้ต่อ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดตรังแล้วนะคะ ขากลับเราจะกลับทางสิเกานะคะ ตอนขามาเนี่ยเรามาเส้นทางถนนเพชรเกษม แต่สายนี้จะเป็นเส้นทางสายเก่านะคะ สายสิเกา นี่ก็ซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนกมลศรีนะคะ เราก็เคยสอนที่นี่ เมื่อก่อนขับรถไปกลับวันละ 130 กว่ากิโลเลยนะคะ ค่าน้ำมันไม่ต้องพูดถึงเยอะมาก ข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะคะ มีรถอยู่ในคู1คันขึ้นรถสไลด์1คัน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ เราก็อยู่ที่สิเกานะคะ แบตเหลือ 20% นะคะ ลุ้นมากเลยบอกตรงๆว่าลุ้นมากๆ อีก50กว่ากิโลถึงจะถึงบ้านนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานที่ก่อสร้างกันมายาวนานมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะแบตเหลือ 9% แล้วนะคะทุกคนยังไม่ถึงบ้านเลย อีกประมาณ10กิโลเมตรนะคะ ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเราตื่นเต้นนะ แต่รู้สึกว่าความเย็นของแอร์มันจะลดลง แยกสุดท้ายก่อนถึงบ้าน สรุปเราไม่ต้องขึ้นรถสไลด์นะคะ เราถึงบ้านค่ะทุกคน แบตเหลือ 6% เย้ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับการเดินทางวันนี้ระยะทาง แบต ค่าใช้จ่ายเป็นยังไง เดี๋ยวดูกันค่ะ นี่นะคะถึงบ้านแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับการเดินทางตรังกระบี่ในวันนี้นะคะ ก็เราเดินทางไป 295.6 กิโลเมตรนะคะ ใช้แบตไป 94% กลับถึงบ้านเหลือ 6% เป๊ะเลยนะคะ ก็คิดเป็น 38.256 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเราจะกลับมาชาร์จแบตที่บ้านนะคะ โดยใช้ wall charge มิเตอร์ TOU ค่าใช้จ่ายในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 133.9 บาทนะคะ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าให้ไปต่างจังหวัดก็ไปให้แล้วนะคะตรังกระบี่ ก็ฝากติดตามช่องของครูไหมด้วยนะคะ ตามใจไหม เดี๋ยวต่อไปจะทำคลิปรีวิวไปที่ไหน ก็ฝากติดตามกันต่อไปทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ